นี่พ่อกับแม่ส่งของมาเต็มหมดเลยมีอะไรมั่ง นี่น่าจะเป็นผักเลียง นี่ผักเลียงนะคะ เดี๋ยวแม่กับพ่อส่งมาให้ ผักเลียง มีอะไร หาปลาเค็ม มีปลาเค็มด้วยอันนี้นะคะปลาเค็ม ขนม อันนี้ ขนมป้าร้านสมจิตทองม้วน อันนี้ก็นุ่ม นุ่มเยอะแยะเลย นี่ก็นุ่ม นี่ นี่อะไรอุ้ยหลวงหลวงแห่แล้ว นี่ไงหลวงนี่ไงวันนั้นคุยกับผีเขาอยู่ หลูสมอนอุ้ยร่นไม่เป็นไร อันนี้นะคะร่นลูกหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ อันนี้ก็นุ่ม ชอบรสนาทุเรียนนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร เปิดเลย อันนี้คือโอ้ โรเนียงนะคะโรเนียงโรเนียงพอ อาตังมีอะไรอีก หน่อไม้ พอได้พัดหน่อไม้ต้มนะคะ อันนี้หน่อไม้ต้ม ไรแล้วนี่ มังคุดกวนอ่ามีมังคุดกวนมาอีก อะไรอีก เอาโรเนียงพอไปเร็วนี่โรเนียงซอส พอได้กินนะคะ นี่เครื่องแกง บรรดาเครื่องแกงทั้งหลายเล่ แกงส้มแกงคั่วอะไรก็ว่าไปออดิบ ออดิบก็คืออยากกินหมากนะคะ ตอนนี้ก็คืออยากกินออดิบแกงส้ม ใส่หมู น่าอร่อย แล้วก็เมือดกับ ตอ เลยควักกับอย่างช่วยควักใจหมาก ควักควักคือน่ากินหมาควักใจอะไรนี่ใหญ่ว่าวัวแม่มือแล้ววะ มีอะไรอีก อ๋อน้ำเต้า น้ำเต้านี่ทำให้กินว่าแกงเลย นี่นะคะ มีน้ำเต้าลูกเล็กๆด้วย นี่น้ำเต้า ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่พ่อกับแม่ส่งมาให้แต่ละทีคือแบบ เยอะมาก อันนี้โตแล้ว ก็คือ การการการเก็บโตนะคะ ถ้าไฟแบบนี้ก็คือมันจะเหี่ยว แล้วก็แกะแกะเอาแต่เม็ดข้างในนี่แหละ งาแฉะตู้เย็นล้างได้เรียบร้อย พอเราจะทำได้กินก็คือ เอาตรงนั้นเลยมาทำกินได้เลยนะคะ ก็มีแค่นี้วันนี้ ของถึงแล้ว เต็มหมดเลย เต็มหมดเลย ดูสิ พอได้กินเหลา นี่นะคะ พอได้กินอยู่เยอะมากเลย ต่อเต็มหมดเลยนะคะ